แจ็คเก็ตซิปเปอร์นะคะ อุ้ยสวยจัง อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นงานแบ่งนะคะ ถ้าลูกค้างบน้อยสามารถสั่งเป็นแบ่งได้นะคะ ตัวนี้จะว่างครึ่งล่างอยู่นะคะ ราคา สองพันสี่ร้อย บาท ห้าสิบกิโลนะคะ แม่ค้าจะพรีวิวให้ตอนที่ลูกค้าชำระเงินแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่ได้พรีวิวให้ก่อนนะ อะไรหล่น น้องจะมีทั้งแบบหนาและแบบบางปนกันนะคะ ลูกค้า มีทั้งหนาและบางปนกันนะคะนี่ มีทั้งขนเป็ดบุนวม ขนเป็ดบุนวมผ้าร่มสวยมากเลย ตอนนี้ยกก้อนหมดแล้วนะคะ ลูกค้ามาเหมาหมดแล้วว้ายสวยจังนี่ เบสบอลค่ะ ผ้าสะอาดมาก รอบใหม่ก็ไม่มีเข้านะ โรงงานเริ่มไม่มีของให้แล้ว หน้าหนาว เอ่อ เนี่ยค่ะ อาจจะไม่มีขายนะตัวนี้ อาจจะไปขายตัวอื่นนะคะ เดี๋ยวไปหาตัวอื่นมาขายให้นะคะ แต่ตัวนี้อาจจะไม่ได้ขายนะคะ สวยมาก เพราะว่าโรงงานขึ้นราคานะคะ ก็เลยขออนุญาตไม่ไปต่อยูนิโคค่ะ ไว้ปีหน้าเจอกันใหม่ ให้เงินเยอะกว่านี้ก่อน สวยมาก งานสะอาดมากลูกค้า นี่มีขนเป็ดยูนิโคด้วย ส่วนเรื่องแบรนด์เนี่ยต้องลุ้นเอานะคะ ยูนิโค เหลือว่างครึ่งล่างสุดท้ายนะคะ สองพันสี่ร้อย บาท นี่สวยมากเลย ว้าย เมโซ เมโซเปียโนค่ะ สว่างไหม แต่เปิดแฟลชก่อนนะ อันนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะคะ
ฮอตบี
ว้ายฮอตดีอุ้ยอันนี้เป็น
กันฝนเนาะ
เออ เป็นกันฝน อันนี้เป็นกันฝนฮอตบีค่ะ ลูกค้าใครจะเอาครึ่งล่างทักมาได้เลยนะคะ ของหมดแล้วนะ นี่อันนี้เป็นผ้าร่มกันฝนได้ อาดิดาส นี่ผ้าใหม่มาก รหัสนี้เราขายมานานแล้วนะลูกค้าน่าจะประมาณแปดปีแล้ว ตั้งแต่น้องยังไม่ดังนะคะ เบบี้ดอล ตอนนี้น้องดังแล้วโดนแย่งไปหมดแล้ว ไว้หล่น สวยมาก รวมไซส์นะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองขวบ ขออนุญาตเก็บก่อนนะ หล่น สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นขนเป็ดนะคะ ขายดีมากเลย ช่วงหน้าหนาวจะขายดีมาก อาดิดาส ลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะเลยผ้าสะอาดมาก เอาไปใส่เครื่องซักได้เลย นี่หนาๆขนเป็ดแบบนี้ก็ได้ราคานะคะ เดี๋ยวจะไปเปิดเอ่อขาสั้นกันต่อนะ แก๊ปทิส นี่อันนี้เป็น ขนเป็ดแก๊ปทิสนะคะ ยูนิโค สวยมากเลย เห็นแล้วยัง
เออเจ็ดยี่สิบสามสี่
น้องต้องทำให้น้องฟูหน่อยนะ เพราะว่าน้องจะยักโดนอัดมานี่ สวยมาก มีหมวกแบบนี้ก็จะได้ราคานะคะ จะมีกันฝนให้ด้วยนะนี่กันฝน มีเสื้ออยู่ข้างใน ฟิวคอ นี่อันนี้เป็นกันฝนนะคะ นี่สวยจัง ไม่ได้ติดซิปแล้วนะนี่ สวยมาก สวยมากเลยลูกค้า ลายทหาร สวยมากเลย อุ้ยสวยจังเลยลายทหาร ลูกค้าใครจะเอาครึ่งล่างทักมาเลยนะ สองพันสี่ร้อยบาท ของหมดแล้วนะคะ ก้อนใหม่ไม่มีแล้วนะ วันนี้ต้องส่งหมดเกลี้ยงเลยก้อนใหม่ ใครจะซื้อไปตุนรอขาย ช่วงหนาวจัดก็ซื้อได้เลย แต่ช่วงนี้ลูกค้าก็ขายได้กันแล้ว เพราะว่าข้างบนแบบ ฝนเยอะ ฝนตกก็หนาวแล้วบ้านเขา ขออนุญาตโกยนะคะ
เดิน
ช่างก่อนนะคะ
ที่
ลูกค้าไปดูแบบนี้เบบี้ดอ เอ้ยไม่ใช่หมูจอนโจร สวยมาก
ต้องไปช่างก่อน
ช่างก่อนนะเดี๋ยวโกย ไลท์มันไม่ขึ้นหน้าฟีดอ่ะ โดนปิดกั้นฉ่ำ เนี่ย
ไม่ใช่
สี่สี่โลครึ่ง
โอ้ ยังไม่ถึงเลย มีโค้ดด้วยนะนี่โค้ดน่ารักมากเลย มันจะแตกมันจะแตก อาดิดาส สวยจัง ผ้าใหม่มาก มันแตกหมดแล้ว ถึงยัง
ไม่ช่างก่อน
ช่างก่อนนะ สเปลดิ้ง
เจ็ดเจ็ดที่สี่
ยังไม่ถึงเลยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะได้อยู่
โอเคได้
อ่ะเต็มแล้วลูกค้าใครจะเอาครึ่งล่างทักมาเลยนะ สองพันสี่ร้อยบาท ว้าอยากได้จัง Nike just do it Nike โอ้โหแบรนด์กีฬาฉ่ำมากก้อนนี้ ครึ่งล่างคือก้อนล่างนี้นะลูกค้านะ แม่ค้าก็จะเก็บไว้เหมือนเดิมนะ จะรีวิวให้ตอนที่ลูกค้าเอาแล้วนะ เทส อันนี้ยกก้อนหมดแล้วนะคะ แชมเปี้ยนก็มา อ่ะขออนุญาตเก็บนะ อันนี้ใส่ได้สองด้านด้วยแชมเปี้ยน เดี๋ยวจะเปิดขาสั้นให้ลูกค้าต่อ อ่านี่แชมเปี้ยนใส่ได้สองด้าน ลูกค้าใครจะเอาครึ่งนึงทักมาเลยนะ สองพันสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นกีฬาฉ่ำมาก เดี๋ยวจะไปเก็บใส่ถุงให้ตอนที่ลูกค้าชำระเงินแล้วนะ อ่าเดี๋ยวจะไปเปิดตัวอื่นต่อ นี่ ไนกี้กับแชมเปี้ยน หมดแล้วนะ เหลือแค่ครึ่งนี้ครึ่งเดียวแล้วจริงๆ หมดเกลี้ยงแล้ว หมดเกลี้ยงจริงๆ ไม่เหลือแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวก็จะ ไม่มีของแล้วนะจ๊ะ ไม่มีของแล้วนะจ๊ะ ไม่มีของให้แบ่งแล้วนะจ๊ะสาวๆจ๋าใครจะเอาแบ่ง ก็เหลือครึ่งสุดท้าย ตอนนี้ของไม่มีเลยนะคะ โรงงานไม่มีให้เลย รอบใหม่ก็มีลูกค้าเหมาหมดแล้ว <coughs> รอบใหม่ที่กำลังจะมาก็มีลูกค้าเหมาหมดแล้วนะคะไนกี้ เหลือแค่แบ่งครึ่งนะคะ ลูกค้า แจ็คเก็ตบุนวมเด็กนะคะ น้องมีทั้งหนาแล้วก็บางนะคะ ลูกค้า นี่มีขนเป็ดด้วย รายการนี้ขายดีมาก ขายดีทุกปี ขายมาเจ็ดสิบปีแล้วรายการนี้ ขายดีทุกปีเลย มันเปิดไมค์แล้วยังเนี่ย
เล็กอยู่ตั้งนาน
เปิดไมค์แล้วยังเนี่ย เปิดแล้ว <laughs> ยัง เฮสใครจะเอาก็รีบเลยนะคะ ขอพร้อมโอนนะคะ Uniqlo เดี๋ยวเราจะไปเอาตัวถูกมาขาย เรามีตัวถูกกว่านี้ด้วยนะจ๊ะ บูนวมเด็ก ตัวนี้น่าจะไม่มีของละพูม่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ขายก็ได้
อาดิดาส
มิกกี้เมาส์อุ้ยสวยจังเลยอะลูกค้า
ครับผม
สองพันหกร้อยส่งฟรีนะคะ ลูกค้า สวยมาก บุนวมเด็ก แจ็คเก็ต zipper อีกป้ายหนึ่งเราก็มีอยู่แค่ลูกสองลูกเองนะ แจ็คเก็ตเด็ก zipper นะคะ ลูกค้า ห้าสิบกิโลสองพันหกร้อยส่งฟรีนะคะ งานผ้าใหม่มากแล้วก็ไม่ใช่งานค้างสต็อกนะคะ มิซูโนะ หอมมาเลย มิซูโนะ แบรนด์ฉ่ำ ลอตโต้
เบสบอล
<coughs> แบรนด์กีฬา <coughs> แบรนด์กีฬาฉ่ำๆเลยค่ะ
เบสบอล
ลูกค้าเอาไปเอ่อซักตากแดดได้เลยนะคะ งานน้องเขาสะอาดมากป้ายนี้ แล้วก็ไซส์น่ารักน่ารัก ห้าสิบโลสองพันหกส่งฟรีนะ ว้ายมิกกี้เฮา ยกก้อนไม่มีนะ ตอนนี้มีแต่ครึ่งนี้แหละ ยกก้อนไม่มีนะคะ นาวี่ไม่ได้ติดซิปแล้วนะ ผ้าสะอาดมาก โคตรสะอาด
ไอดอส
ป้ายนี้เขาโคตรสะอาดบอกเลย มิกกี้เมาส์มินนี่ สวยมากเลยอ่ะ อุ้ยจะจองเองได้ไหม สวยจัง งานโคตรสะอาดเลย ไม่ต้องกลัวนะเรื่องเน่าไม่มีแน่นอน นี่ เบบี้แก๊ปขนเป็ดค่ะ อุ้ยตัวนี้น่าจะได้หลายร้อย อาดิดาส สองพันหกส่งฟรีนะคะ อันนี้ สวยจังเลย ไม่มีแล้วเด้อ ไม่มีแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะ อุ้ยสวยจังเลยว่ะ อุ้ยสวยจังเลยเนี่ย น่ารักตะมุตะมิ คิดครัวโน่นนี่ น่ารักมากเลย อันนี้ของรถใหม่นะ ไม่ใช่รถเก่าค้างสต็อกปีที่แล้วนะ ยูนิโค มีเสื้อกันฝนด้วย โอ้โหแบรนด์เยอะมากเลยอ่ะ พี่สาวอยู่ไหนมาเอาเร็วๆ โอ้โห คิตตี้ นี่คิตตี้ขนนุ่ม อ่ะ เอช บี ไปอีกหนึ่ง โอ้โห สวยมากเลย เอช บี ไปอีกหนึ่ง อ่ะ เอช บี ไปอีกสอง โอ้โห สวยมากคุณแม่ แม่สวยมาก อันนี้ของลูกชายนะคะ เมื่อกี้ลูกสาวแล้วนี้ลูกชายต่อ อุ้ยเฮดสวยจัง โอ้โห สวยมากเลย Hello Kitty อีกแล้ว ผ้าหอมมากเลย อุ๊ย
สวยจัง
อู้หล่อมาก โอ้สวยวะ หล่อมากเลย มีชุดหมีด้วย ชุดหมีก็น่ารักตะมูตะมี สะอาดมากเลยอะ ซิปไม่พังนะลูกค้า ถ้าเป็นงานล็อตใหม่เนี่ยน้องจะซิปไม่พังนะ ถ้าค้างเก่าหลายปีเนี่ยซิปจะขึ้นเกลือนะ ดูได้เลยซิปฉันรูดปืนรูดปืนนะคะนี่ อ่ะพี่สาวคนสวยมาเอาไปเลยนะสองพันหกส่งฟรีนะคะ หมดแล้วนะไม่มีแล้ว ยกก้อนก็ไม่มีนะยกก้อนรอบหน้าก็ มากระปิดกระปอย ลูกค้าขอเหมาไปแล้ว สวยมาก ว้าว โคตรเท่เลยแชมเปี้ยนด้วยนะ โอ้โหโคตรเท่เลย เท่เกิน เรายังไม่ได้รีวิวขนนุ่มเลยลูกค้าขอ รีวิวขนนุ่มมาหลายคน รอกันนะ โคตรสวยเลยวะ ไม่มีใคร เทียบเทียมเขาได้จริงๆวะว้าว ว้าว หล่อมาก อู้ สวยจัง ลูกค้าหล่อมากโอ้โหสวยจังเลยว่ะอันเนี้ยครึ่งเนี้ย โคตรจะสวยเลยอะ ไม่มีใครเอาได้ไงก่อน โคตรจะสวย เสื้อกั๊กน้อยด้วย ดู ไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวงจ้า อันนี้แก๊ปนะนี่ โคตรใหม่เลย ไม่ใหม่ส่งคืนเลย ไม่ใหม่ยินดีคืนเงินค่ะ มิกกี้เมาส์อีกแล้ว สะอาดทุกตัวเลย ไม่มีเลอะเลยของเขาอ่ะดีจริง เรื่องความสะอาดยกให้เขานะคะ ผ้าหอมด้วย นี่ขนาดใส่เม็ดนะยังหอมทะลุเลย โดเรมอนลิขสิทธิ์เยอะมากเลย ผ้าหอมทะลุเม็ดเลย ไนกี้โอ้โหเบนเยอะมากอะ ไม่มีใครเอาจะจองเองอะนะ เบนโคตรจะเยอะ หอมจัง หอมมากเลยอะแก๊ปคิสอีกอะ นี่อยากจะเออสวยจังเลยวะ สวยมากเลย ต้องโดนแล้วแหละจังหวะเนี้ย จังหวะตกหลุมรักอุ้ยเบสบอลอีกแล้ว สวยจังเลยอะ สวยขอคนพร้อมโอนนะลูกค้าส่งฟรี เบสบอลอีกแล้วจ้าคุณแม่จิ๋วจิ๋ว ส่งฟรีสำหรับลูกค้าพร้อมโอนเท่านั้นนะจะขึ้นรถเลยไม่อยากเก็บไว้เนี่ยเห็นไหม พอเก็บไว้แล้วมันจะติดฝุ่น Uniqlo แบรนด์ฉ่ำมากคุณแม่เอ้ย โคตรสวยเลยว่ะ อาดิดาส เอาดีๆนะโคตรสวยเลย อาดิดาสจ้า โอ้ สองพันหกส่งฟรี จะบ้า บ้าไปแล้วเอาหล่นแล้วหล่นแล้ว สะอาดทุกตัวเลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะเอาจริงนะกระสอบเขาอะ จริง ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะ งานเขาสะอาดมาก มีกี่เปล่า สวยมากเลยอะบางตัวใส่ได้สองด้านนะ ห้าสิบโลสองพันหกส่งฟรีนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะ วันนี้นะคะจะขึ้นรถเลย แชมเปี้ยนแบรนด์โคตรเยอะเลย ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วจ้า อันนี้รถใหม่นะจ๊ะไม่ใช่รถเก่าค้างสต็อกดาจ๋า สาวๆจ๋า ไม่ใช่รถเก่าค้างสต็อกนะ ลูกค้าบอกลูกค้ายกก้อนไปแบบสวยมากขอเหมาหมดทุกลูกว่าสั้น ของมาใหม่จากโรงงานสดๆร้อนๆ สดกว่านี้ก็ ปลาเค็ม สดกว่านี้ก็ปลาในลาดแล้ว อ่ะลูกค้าประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปถ่ายรีวิวก่อนสวยมากเลย ลูกค้าใครจะเอาก็ทักมาเลยนะให้ให้ไวเลยวิ่งเลยวิ่งเลยนะวิ่งเลยนะสองพันหกส่งฟรีนะ วิ่งเลยนะวิ่งเลยนะ ไม่มีแล้วนะราคาเนี้ย ไม่มีแล้วนะ มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะ สองพันหกส่งฟรีนะ หอมมากเลยอะ หอมจริง